กราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระเทพพุทธิวิเทศประธานสมัชชาสงไทยในสหรัฐอเมริกาพระเถรานุเถระและเพื่อนพระธรรมทูตทั่วโลกเจริญพรญาติโยมทุกท่านกล้าวพระครูวิเทศวีราพรและคณะสงฆ์วัดพุทธจักรมงคลรัตนารามรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา ขอนำประวัติโดยสังเขปมานำเสนอวัดพุทธจักรมงคลรัตนารามก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช2533เป็นระยะเวลา31ปีมีพระธรรมทูตอยู่จำพรรษาจำนวน5รูปศาสนก,กิจสำคัญของวัดมีการทำวัดสวดนมนต์เช้าเย็ยนและการเปิดโรงเรียนสอนภาษาและวัฒนธรรมไทย การสอนสมาธิเผยแผ่พระศาสนาแก่ชาวพุทธชาวอเมริกันเป็นประจำ หันธรรมยังมหาคูปาลสุตังภัณามาเสนาโมอัสสะภะคะวะโต dasar Imiutang I kan sama yang kakawawa yang diharap dicetawane anak tapi ตัวปัจจโสสงฆ์วะเอตาวจเอคาทัสหิภิกขเวอังเคหิสมานนาขะตวปาลกตอภัพตัวตัขะนางปริหาริตุงวฏิกาตุงกตเมหิเอกาทสหิ Nabi kawir ko palakona rupanyo ho dinarangkanapu salo ho dina asa dikang sate ta ho dina wanang pati jate ta ho dina Anadinabitangncana dinawithinging dina kocara gusa loho dianawase satutoyi do usapa ko bit ko Barina yakattenna apire ka pucaya ku ceangho di email โกภิกเวเิกาทัสสหิอังเทหิสัมมันนาคตตโวตัวปะละตขปภะพโวตัวคนังปาริหาริตุงภาติกาตุงเอวะเมวะโกปิกเวเอตาทัสสหิอังเทหิสัมมันนาคตตัวกุอกภะภะ imasa <imitation> ming thamma vina yeh urting virun hing weh purulam apacitum kata mehi eka tasahi itha pih kaweh pih kunarupanyo ho inalakana ินะอาสาติกังสาเตตาโหตินาวันังปะติชาเทตาโหตินทุมังกตตาโหตินาติทัง San Di pitang sana tinwi cha Dikhocara gusa loho diwase saksoi ca d biiku e ra kan lu ta rosan kapbarinanyakatten na attire kabu cairku ceta ho dikata ja kawe peคุณรpan ho dithapi kadik ku yangกิน jeropangspang ropan มหาปุตตะนังอุปาทานรูปัญติยถาปุตตังนาปชานาติเอวังโฆภิกเขเวภิกุนรูปัญยูโหติกะทันเจภิกเขเวภิกุนรักเนักุสลโหติทเทภิกเขเวภิกุกรมมละกัน felice Dia ta puttanga bacana diewang kopi kawepi kunaala karena gusalloho tidak datang ท้าปิกาเวปิขุวานาันนังกังมวิตตังอธิวาเสตินาปชาตินาวิโนตตินพยันติกโรุตินาอนาวาัง เมตติอุปนนังพยานปะทาินาจังอุปันนังบิหิงสาวิทาจังอุปนโนปันเนปาปเกออคุสเลธรรมเมอธิวาเสตินัปปชฉหตินวิโนเจตินัปยันติกรรติอานภาวังขเมติเอวังโคภิกขเว พิคุณาอาศิตังสาเตตาโหติกาทันจปิคเวพิคุณาวะนังปฏิชาเตตาโหติอิทปาคเวพิคุจักุนารูปังเิสวานิมิตตากานิโหติอนุปยัญจนาคาหิยะวัทิ Harana menang ca kontriang asamwuang ngiharaantang habcato กิปัจจิติลักขติจักขุนทริยังจักขุนทาริเยนะสัมวรังอปัจจิโสเตนะสัตทังสุตวะคาเนนะันธังายตวะชิวหายระสังสายตวะกายเยนะปุตา ังโพสิตาวามนัสสาธรรมังวิญญาญณิมิตาคาหิโหติอนุปยัญชนะคาหิยปะวะทิคารณะเมตังมณินตริยังสังวุตังวิหาร Pācchati nārākawī manīṁ nāriyāṁ manīṁ nāriyēnāsāṁ vāraṁ hāpācchati e vāṁ kōpī kāwē พระสูตรที่สาธยายจบไปแล้วนั้นมีชื่อว่ามหาโคปาลกสูตรเป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่พระภิกษุที่วัดพระเชตวันเมืองสาวัตถีแคว้นโกศลหลังจากแสดงธรรมจบแล้วทําให้มีคนบรรลุธรรมเป็นจํานวนมากสรุปสาระสาคัญของพระสูตรเรื่องนี้คือเมื่อครั้งที่พระพุีพระภาประทับอยู่ณนะวัดพระเชตวัน รัสแสดงธรรมถึงการขาดและความสมบูรณ์ด้วยคุณธรรมของภิสษจ11อย่างเทียบเคียงด้วยการขาดหรือการมีความสมบูรณ์ด้วยคุณสมบัติของคนเลี้ยงโค11ข้อว่าจะทําให้ภิกษุไม่ควรถึงหรือควรถึงความเจริญมอกงามในพระธรรม,มวินัยหนนี้คุณสมบัติของคนเลี้ยงโคเทียบด้วยคุณธรรมของพิสษจดังต่อไปนี้การขาดคุณสมบัติพึงรู้โดยตรงกันข้าม ประการที่ 1. รู้จักรูปเทียบด้วยรู้จักรูปใหญ่และรูปอาศัยประการที่สรู้จักลักษณะเทียบด้วยรู้จักลักษณะพานรู้ลักษณะบัณฑิตพร้อมการกระทําของคนเหล่านั้น 3. เคลียร์ไข่ขังเมื่อแมลงวันหยอดไข่ขังที่แผลโค เทียบด้วยละบันเทาทําให้สิ้นไปซึ่งความคิดฝ่ายชั่วอกุศลวิตก 4. ปิดแผลเทียบด้วยสำรวมอินทรีย์คือตาหูเป็นต้นมิให้อกุศลบาปท,ทำท่วงทับจิต 5. สงควนเทียบด้วยแสดงธรรมที่ฟังแล้วเล่าเรียนแล้วแก่ผู้อื่นได้โดยพิศดาร 6. รู้จักท่าน้ำ เทียบด้วยรู้จักเข้าไปหาภิสษุผู้เชี่ยวชาญทางต่างๆเช่นทางธรรมทรงวินัยทรงมาติกาหรือแม่บทของธรรมะเช่นบทตั้งของอภิธรรมแล้วไต่ถาม 7. รู้จักน้ำดื่มเทียบด้วยรู้อัดรู้ธรรมเมื่อมีผู้แสดงธรรมที่พระตถาคตประกาศแล้ว 8. รู้ทางวิถีเทียบด้วยรู้จักอร,ริยมรรคมีองค์8 มีความเห็นชอบเป็นต้นตามความเป็นจริง 9. ฉลาดในโคโจรทำเลที่โคควรเที่ยวไปเทียบด้วยรู้จักสติปัฏฐานการตั้งสติสี่อย่างตามความจริง10ไม่รีดนมจนหมดเทียบด้วยรู้จักประมาณในการรับเมื่อมีผู้ศรัทธาอนุญาตให้นำปัจจัยสี่ไปได้ 11. อ บูชาโคผู้ที่เป็นพ่อโคเป็นผู้นำฝูงเทียบด้วยแสดงความเคารพนับถือพระภิกษุผู้เป็นเทระบวทนานเป็นบิดาสง์เป็นผู้นำของสง์ซึ่งเราก็สามารถนำมาเป็นทัศนคติสอนใจตัวเองและปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและชีวิตต่อไป